สวัสดีค่ะทุกคน ในวันที่อากาศสดใสแบบนี้เราไปเที่ยวกันดีไหมคะ คุณครูจะพาเราไปเที่ยวกันที่สวนเห็ดอุดรค่ะ ที่นี่เป็นฟาร์มเพาะพันธุ์เห็ดครบวงจร มีเห็ดหลายชนิดทั้งเห็ดนางฟ้า เห็ดนางรม และเห็ดขอน เราจะเริ่มต้นกันตั้งแต่กระบวนการแรกสุด ไปจนเจ้าดอกเห็ดเกิดขึ้นมา พร้อมนำไปปรุงอาหารรับประทานได้เลยค่ะ และผู้ที่จะให้ความรู้และพาเราไปเที่ยวกันในวันนี้ก็คือพี่แอ๋วแห่งสวนเห็ดอุดรค่ะ ว่าแต่เอ๊ะนั่นคืออะไรกันคะ มองไกลๆแล้วเหมือนดิน เหมือนทราย เหมือนอะไรก็ไม่รู้ เราลองเข้าไปดูใกล้ๆหาคำตอบกันดีกว่าค่ะ ที่แท้ก็เป็นขี้เลื่อยนั่นเองค่ะ ซึ่งขี้เลื่อยนั้นจะได้จากการนำเอาเศษไม้ไปบดจนกลายเป็นผงเล็กๆแบบนี้ เหตุผลที่เรานำเอาขี้เลื่อยมาใช้ในการทำก้อนเชื้อเห็ดก็คือ ขี้เลื่อยนั้นจะเป็นอาหารของเชื้อราทำให้เชื้อราเจริญเติบโตได้ เด็กๆจำได้ใช่ไหมคะว่าเห็ดของเรานั้นเกิดมาจากเชื้อรานั่นเองค่ะ ขี้เลื่อยที่นำมาใช้ในการทำก้อนเชื้อเห็ดสามารถนำมาจากไม้ได้หลายชนิด แต่ว่าที่นี่จะใช้ไม้เนื้ออ่อนค่ะ เนื่องจากไม่ต้องรอนานเพื่อให้พร้อมใช้งาน ที่ฟาร์มแห่งนี้เลือกใช้ไม้ยางพาราค่ะ หาได้ง่ายและเห็ดจะเกิดได้ดี ขี้เลื่อยที่ได้มาแล้วนั้น จะต้องทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ หรือว่าดีที่สุดก็คือ หนึ่ง เดือนค่ะ เพื่อรอให้จุลินทรีย์ทำงานได้เต็มที่ที่สุด ขณะที่เลื่อยในแต่ละสัปดาห์นั้นจะมีสีและกลิ่นที่แตกต่างกันออกไป หากเป็นขี้เลื่อยใหม่ๆ จะมีสีที่สว่างและยังมีกลิ่นของไม้ยางพาราอยู่ เมื่อเวลาผ่านไป สีก็จะเริ่มเข้มขึ้นจนกลายเป็นสีน้ำตาล เมื่อขี้เลื่อยนั้นได้ที่แล้ว จะถูกนำมาผสมกับปูนขาวเพื่อฆ่าเชื้อ และผสมกับดีเกลือและรำเพื่อเป็นอาหารเสริมให้กับก้อนเชื้อเห็ดค่ะ ก่อนจะนำไปผสมกับน้ำเพื่อให้ความชื้นอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่แห้งหรือแฉะเกินไป สังเกตได้เมื่อเรากำแล้ว มันจะจับตัวกันเป็นก้อนไม่มีน้ำซึมออกมาค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการบรรจุก้อนเชื้อเห็ด หัวใจหลัก นอกจากการผสมขี้เลื่อยให้ได้ตามสูตรแล้วนั้น ก็คือการอัดขี้เลื่อยลงไปให้แน่นเป็นก้อนเต็มถุง และที่ฟาร์มแห่งนี้ค่ะ เขานำเครื่องจักรเข้ามาใช้ เพื่อให้แน่นเท่ากันทุกก้อนคุณภาพคับถุงค่ะ เมื่อเสร็จสิ้นการบรรจุขี้เลื่อยลงถุงแล้ว ก็จะใส่จุกและอุดไว้ด้วยสำลีค่ะ และก้อนเชื้อเห็ดที่เห็นเรียงรายกันบนชั้นนี้กำลังรอเพื่อนๆเพื่อเข้าเตานึ่งได้กันค่ะ ที่สวนเห็ดอุดรแห่งนี้มีเตานึ่งที่ขนาดใหญ่มากๆ ที่สามารถนึ่งได้ถึงครั้งละ สี่พัน ก้อนเลยทีเดียว และนี่แหละค่ะ คือที่มาของแรงดันไอน้ำขนาดใหญ่ โดยการทำงานของมันก็คือจะต้มน้ำให้เดือด และส่งไอน้ำพร้อมความร้อนไปตามท่อนึ่ง เพื่อให้เจ้าก้อนเชื้อเห็ดสุก และจะควบคุมอุณหภูมิให้อยู่ที่ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้า องศาเซลเซียสค่ะ การนึ่งจะใช้เวลานึ่งทั้งวัน แล้วนำไปพักทั้งคืนที่ห้องปลอดเชื้อ รอคอยที่จะหยอดเจ้าก้อนเชื้อเห็ดหรือเมล็ดข้าวฟ่างในเช้าของวันถัดไปค่ะ เมื่อหยอดเชื้อเห็ดลงในก้อนแล้ว เจ้าก้อนเชื้อเห็ดของเราก็จะถูกนำไปที่โรงบ่มเชื้อเห็ด และนี่คืออาณาจักรของก้อนเชื้อเห็ดที่กำลังบ่ม รอให้เชื้อเดินประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จึงจะสามารถเปิดดอกได้ค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นสีที่แตกต่างกันในแต่ละก้อนไหมคะ ก้อนที่เพิ่งนึ่งสุกมาใหม่ๆจะยังคงมีสีน้ำตาลเข้ม แต่ถ้าเชื้อเริ่มเดินแล้ว เราจะเห็นแถบสีที่แตกต่างกันแบบนี้ค่ะ และในกรณีที่ก้อนเชื้อเห็ดของเราเกิดการติดเชื้อเป็นราเขียวแบบนี้ สาเหตุของมันเกิดจากการนึ่งที่ไม่สมบูรณ์หรือไม่สุก จะทำให้เกิดเป็นราเขียวหรือราดำ และถ้าหากเป็นแบบนี้อาจจะเกิดจากแมลงหรือหนอนค่ะ แต่ว่าไม่ต้องตกใจไปนะคะ ก้อนเชื้อเห็ดของเราในส่วนที่ยังดีอยู่ก็จะสามารถเกิดเห็ดได้ค่ะ เพียงแค่ว่าอาจจะไม่ได้ผลผลิตมากเท่าเดิมเท่านั้นเองค่ะ เมื่อเราบ่มจนได้ที่แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการรดน้ำดูแลเจ้าก้อนเห็ดของเราจนเกิดเป็นดอกเห็ดที่แสนน่ารัก เดี๋ยวเรามาดูโรงเพาะเห็ดนางฟ้านางรมของที่นี่กันค่ะ เห็ดแต่ละชนิดจะชอบอากาศและอุณหภูมิที่แตกต่างกัน และมีระยะเวลาการเกิดดอกที่แตกต่างกันค่ะ แต่เห็นอย่างนี้แล้วก็คุ้มค่ากับการรอคอยใช่ไหมคะ แต่พี่แอ๋วคะ การดูแลการรดน้ำของก้อนเชื้อเห็ดของเราควรจะทำแบบไหนดีคะถึงจะถูกต้องที่สุด
ก็จะมีการรดน้ำแล้วก็ดูแลรักษาความสะอาดในโรงเรือน แล้วก็ตัวก้อน สมมติว่าเห็ดออกดอก ออกดอกปุ๊บเราเก็บดอกอลองเก็บนะคะดึงเลยค่ะ ดึงเลยค่ะไม่เป็นไร อ่า โอเค ดึงแล้วเห็นเห็นตรงมันจะมีรากเห็ดอยู่ใช่ไหมคะ อ่า พอมีรากเห็ดปุ๊บเราก็ต้องมาแคะนะคะ เพราะส่วนมากจะไม่ชอบแคะกัน เพราะไม่แคะปุ๊บ มันก็จะมีพวกหนอนและแมลงเข้ามากัดกิน มันจะเน่า แล้วเห็ดมันก็จะเป็นหนอน แล้วก็อาจจะเป็นเชื้อราด้วย ทำให้เห็ดไม่ค่อยออก เราก็ต้องเป็นต้องแคะค่ะ การแคะก็คือขูด เนี่ยค่ะ เอาหางช้อนเนี่ยค่ะขูด อ่า ขูดให้มันเป็นแบบประมาณเนี้ย คือเกลี้ยงเลยนะคะ แต่ว่าไม่ไม่ต้องแบบว่าเอาขี้เลื่อยออกมา เอาเฉพาะขาเห็ด ใช่ ประมาณนี้ค่ะ แล้วพออยู่ประมาณนี้ก็คือใช้เวลาประมาณที่บอกว่า เจ็ดถึงสิบ วันเห็ดถึงจะเกิดใหม่ ไม่ใช่ว่า ขูดออกวันนี้พรุ่งนี้ออกไม่นะคะ <laughs> นั่นคือจะเร็วไป มันก็ต้องเกิดการสะสมอาหารกินอาหารใหม่ คือข้างในมันอาจจะเป็นแบบว่าลักษณะลองมองภาพว่าเส้นใยแต่ละเส้นมันจะรวมกัน มันจะมาบรรจบกันรวมกันปุ๊บ พอมันรวมกันมันจะเกิดแบบว่าการรวมตัวเกิดขึ้น กลุ่มดอกเห็ดก็จะทะลุออกมา ก็จะเป็นดอกเห็ดเกิดขึ้น อันนี้คือการรวมเส้นใยเสร็จเรียบร้อยจะเป็นดอกเห็ดออกมาอีกครั้งที่สอง ทำเหมือนเดิมค่ะ เก็บแล้วก็ต้องแคะหน้าก้อน แต่ถ้าเก็บแล้วเกลี้ยงเลยแบบนี้ไม่ต้องแคะ ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น ก็มีแค่รดน้ำ การให้น้ำก็ สำหรับเห็ดนางฟ้านางลมจะให้น้ำ เอ่อวันละ สี่ถึงห้า ครั้งต่อวันถ้าอากาศร้อน เพราะบ้านเรามันจะร้อนเนาะ แต่ถ้าอากาศช่วงหน้าฝนหน้าหนาวอาจจะ หน้าฝนอาจจะให้สองครั้งก็ได้ ถ้าให้ดูลักษณะสภาพอากาศแต่ละในแต่ละวัน สมมติว่าเหมือนวันเนี้ย เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวฝนเดี๋ยวอาจจะมีฝนบ้าง อาจจะให้วันละสองครั้งได้ ถ้าลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าร้อนแบบนี้ทั้งวัน แดดเปรี้ยงเปรี้ยงทั้งวันอาจจะให้สี่ห้าครั้งต่อวัน เพราะว่าหนึ่งความชื้นอาจจะระเหยได้เร็วขึ้น มันจะไม่ค่อยอยู่กับก้อนเห็ดเท่าไหร่ เราจึงให้น้ำบ่อย เพราะว่าลดไปทำให้ก้อนเห็ดเย็นขึ้นด้วย การออกดอกก็จะเร็วขึ้น แต่ถ้าร้อนมากมันจะพักตัวนาน อาจจะอย่างที่บอกว่าสิบอาจจะไม่ใช่ละ อาจจะมีถึงสองอาทิตย์ได้ นะคือเรื่องปกติ แต่ถ้าหน้าหนาว หน้าหนาวอาจจะดีหน่อยอากาศเย็น บวกกับน้ำที่ให้ไปวันละสามครั้ง ทำให้เห็ดเกิดเร็วด้วยหน้าหนาว
แล้วการการให้น้ำคือเทเทด้าน
การให้น้ำ อ่าข้อควรระวังนะคะ ไม่ไม่ควรฉีดน้ำเข้าปากถุง ให้ลดตัวก้อน ลดยังไงก็ได้ จะเป็นแบบอ่าเป็นพ่นหมอก เป็นบัวรด เป็นสายย่าง ยังไงก็ได้ ขอแค่บริเวณรอบนอก ไหลผ่านได้หมด แต่ไม่ใช่ไหลเข้าไปข้างใน ถ้าเกิดน้ำฉีดโดนเข้าไปข้างใน โดนได้นิดหน่อย เป็นละอองเป็นอะไรโดนได้ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่น้ำเข้าไปปุ๊บไปขังแล้วไป แบบเป็นน้ำอยู่ตรงตรงไอ้ตรงข้างล่างค่ะ ใช้วิธีกรีด มีดกรีดเลยค่ะ ไม่เป็นไร เห็ดไม่ออก ออกก็ดีก็เก็บไปเลย กรีดเลยค่ะ ให้น้ำมันหยดออก มันจะแห้ง แล้วก็จะไม่เน่า แต่ถ้าน้ำขังทำยังไงก็เท คว่ำไว้ค่ะ สักประมาณไม่ถึงสิบยี่สิบนาทีมันก็จะหมดเนาะการเรียง เน้นให้อยู่ในแนวขนาน กับพื้น ส่วนมากลูกค้าจะชอบแบบนี้ คือใช่แล้วเวลารดน้ำไง มันจะน้ำมันจะเข้าเข้าได้ง่าย แต่ถ้าอย่างนี้ก็โอกาสที่น้ำจะขังน้อย